สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา ตรวจเช็คความพร้อมของอุปกรณ์พ่นยานะครับ ก่อนที่เราจะทำการทำสารเนี่ย ก่อนที่จะทำสารนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยนอกจากต้นลำไยเราพร้อมแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็เช่นกันนะครับ เราใช้มานานๆแล้วเนี่ยบางทีมันสึกมันหลอนะครับ หัวมันตันอะไรมันตันบ้างเนี่ย นะครับ เราก็ต้องเช็คดูให้ละเอียดแล้วก็ ปั๊มนะครับ ปั๊มฉีดยานะครับ มีปัญหามีรั่วมีซึมตรงไหนไหมนะกำลังดีไหมนะครับ เราก็มา ตรวจเช็ค นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมา ทดลองให้ดูด้วยนะครับว่า หัวพ่นแบบนี้ มัน ใช้ยังไงแล้วมันแรงขนาดไหนนะครับ มันใช้ยังไงได้บ้าง โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ปั๊มมันก่อนนะครับ ปั๊มของผมมันเป็นปั๊มขนาด ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เนี่ยสายดูดมันหนึ่งนิ้วนะครับ สายดูดหนึ่งนิ้ว นะเป็นเป็นปั๊มขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ นะเพราะว่าที่ผมใช้เนี่ย เวลาเราพ่น เราพ่นยาพ่นสารเนี่ยต้องใช้ แรงดันน้ำที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เนี่ย นะเครื่อง เครื่องก่อนหน้าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เครื่องสี่หุ่นนะครับ เครื่องสี่หุ่นแล้วทีนี้มัน ก็เวลาเราเวลาเราต่อนะครับ ถ้าต่อหัวเดียวอ่ะมันมันก็ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยพอเรามีหัวกวนยานะครับ พอใส่หัวกวนยาเข้ามาอีกเส้นหนึ่งอ่ะ มัน มันทำให้กำลังมัน drop ลงครับ มันไม่ค่อยแรงเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยน มาเป็นเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องพ่นยาที่ขนาด สายดูดหนึ่งนิ้วนะครับ มันก็จะมี กำลัง อัดแรงอัดน้ำสูง นะครับ ก็ติดกับหัว หัวรถ อีแท็กนะครับ บ้านผมเรียกอีแท็กเนาะเป็นเครื่อง คูบูต้านะครับ เป็นเป็นสิบเอ็ดแรงครึ่งนะครับ อี ที ตัวนี้ครับ สิบเอ็ดแรงครึ่ง ก็จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วใช้เครื่องที่กำลังเยอะๆเลยก็ดีนะครับกำลังอย่างเช่นเอ่อสิบห้าแรงนะครับ ตัวสิบห้าแรงเพราะว่า มันใช้กำลังเยอะมากเลยใน เวลาที่เราฉีดยานะครับ ใช้แรงดันน้ำสูงๆเนี่ย นะ ใช้กำลังเครื่องเยอะกว่าตอนสูบน้ำนะครับ อัดสปริงเกอร์ รดน้ำลำไยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าตอนตอนสูบน้ำ ใส่ลำไยอ่ะ อัดหัวสปริงเกอร์ มันจะหนักกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยผมคิดว่ามันหนักกว่า นะครับ หนักกว่าปั๊มที่สูบ น้ำ จากบ่ออัดสปริงเกอร์นะครับ นะ แล้วมันก็ต้องทำงานหนักตรงที่ว่ามันก็ต้องลาก เนี่ยครับ ลาก น้ำอีกหนึ่งถังพันลิตรนะครับ ตอนจอดก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พอตอนย้ายรถนะฮะ ตอนย้ายรถนี่รู้เลยว่า ถ้าปรับปอนสุดเนี่ย นะครับ จะบอกว่าเครื่อง สิบเอ็ดแรงครึ่งเนี่ย แทบจะไม่ไหวครับ มันไม่ไหว เพราะว่าพื้นที่พื้นที่สวนผมอ่ะมันมันเป็นพื้นที่แบบ เชิงเชิงเขาอ่ะ แต่ไม่ไม่ใช่มันสูงมากนะ มันเป็นพื้นที่ลุ่มๆดอนๆนะครับ เนี่ยเราก็ต้อง มา เนี่ยแบกน้ำหนึ่งพันลิตร หนึ่งพันลิตรเนี่ยมัน น้ำหนัก น้ำหนักมันก็คงจะประมาณ ตันกว่าๆผมว่าประมาณตันห้ารวม รวม ไอตัวถังโครงมันด้วย นะครับ สายก็ แต่สายไม่ได้อยู่บนรถอยู่แล้วครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือตัวปั๊มนะครับ ปั๊มฉีดฉีดยา แล้วก็ ติดกับ ตัวเครื่องรถอีแท็ก นะครับ ส่วน ตัว นี้นะครับ ตัว หัวพ่นนะครับ ตัวหัวพ่นเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็พันกว่าบาท นะครับ มันก็จะปรับ ปรับ แหลมนะครับ ปรับฝอย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เนี่ย ผมก็ไปซ่อมมาใหม่นะเนี่ย มันมันรูดครับ มันปรับแหลมปรับฝอยไม่ค่อยได้ มันรูด ผมก็ไปอัด พลาสติกใหม่นะครับ เนี่ย แล้วผมก็ เปิดดูข้างในครับ มันมีอะไรไม่รู้อุด อุดตามรูข้างในครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รูตรงนี้นะครับ คือแกะดูข้างในครับ เราก็พยายามเช็ค นะครับ เช็คสภาพ เนี่ยก็ใช้ร่วมกับ ตัวเนี้ย จะมีหัวกวนนะครับ หัวกวนแล้วก็หัวพ่น อย่างนี้ นะครับ นะ ผมก็ต่อจากตรงนี้นะหัวหัวกวน ต่อจากไอ้ตรงที่มันเป่าปอน เนี่ยแต่ผมไม่ได้ให้มันเป่าปอนนะมันมีมันมีหัวปอนนะครับแต่ผมเอาลูกยางเนี่ยไปอัดรูมันไว้ไม่ให้มันเป่า ให้มันส่งกำลังเป่ามาตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คอุปกรณ์ดูครับ เปิดหัวก่อน อ่านี่มันดันน้ำแล้วเห็นไหมเครื่องเครื่องมัน drop ลงนะครับ มันใช้กำลังเยอะ เดี๋ยวมาดู อันนี้หัวพ่นนะครับ อันนี้คือยังเดินเดินเครื่องเบาอยู่นะครับ อันนี้หัวกวนโห หัวกวนเนี่ยเราเราจะยัด ยัดลงไปในถังนะครับ คือให้มันกวนเข้าข้างใน ครับก็ ทดลองนะครับเช็คความพร้อม นะของอุปกรณ์ นะก็ใกล้จะได้ทำสารแล้วอุปกรณ์ก็ พร้อมประมาณนี้นะครับกับ ปั๊มขนาด หนึ่งนิ้วกับ เครื่องยนต์รอบต่ำนะครับ นะกำลัง สิบเอ็ดแรงครึ่งนะครับ ก็เป็นเป็นการทดลองนะครับแล้วก็เช็คให้ดีเช็คให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาใน นะตอน เวลาที่เราทำงาน นะครับ ทำตอนทำงานจริงๆนะครับเวลามีปัญหาเราก็จะได้เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับโอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหากมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ